นี่ครับยางบิ๊กไบค์นะครับ หลังจากใช้งานมาระยะหนึ่งเนี่ย มันจะ ออกอาการกินบะเรียบนะครับ เพราะนั้นถ้าเราอยากจะใช้ยางอยู่ต่อไป ยังอยากจะใช้มันอยู่นะครับ เอาก็ปรับแต่งมันเห็นหน่อย ด้วยการเจียหน้ายางให้มันกินเรียบครับ เอ่อเดี๋ยวผมจะใช้ไอ้ไอ้ไอ้ลูกหนูนี่ครับ ก็กระดาษหินเจียนี่เจีย อ่าช่วงนี้ผมแต่งมาแล้ว แต่งมาแล้วครับมันจะเรียบ เวลา เวลาเอาขี่ไปจ้าๆครับมันจะลึกลักลึกลักลึกลักมันเหมือนมันจะ เหมือนอะไรอย่างมันเสียสักอย่างอ่ะเพราะว่าหน้ายางมันกินบะเรียบนะครับสำหรับบิ๊กไบค์ เพราะนั้นเราก็เอา เป็นสูตรใหม่นะครับ อันนี้ใช้ได้เลย เอาไอ้ตัวนี้เจียนะครับ ให้กำกล้องครับ ปั๊บให้มันเรียบพอเรียบปุ๊บมันก็จะขี่ดีขึ้น เสียดายไปซื้อใหม่แปลงครับยางตัวนี้ ครับแต่งเห็นหน่อย ไง ไอ้เรื่อง สั่นสั่นหรือไม่สั่นเนี่ยเดี๋ยวเราเอาเข้าเครื่องทวงนะครับ เริ่มซีเรียสมัน ไอ้ยุคนี้ต้องใช้ให้คุ้ม ยางบิ๊กไบค์มันแพง <laughs> สูตรไหนก็ไม่รู้อะต้องลองทำดู ไม่ลองไม่รู้นะคนเรานะ ก็ดีกว่ามันขี่ลำบากอ่ะ อ๋อเนี่ยหน้ายางเรียบอย่างเงี้ยมันก็ขี่ดีไง นี่อะไรเนี่ยเป็นลูกระนาดอย่างเงี้ยมันขี่ไปดีเนาะ ปั๊บเลยครับ ลูกหนูเจียเลย เนี่ยอ๋อนี่มัน เอาที่มันมาเรียบไม่ออกอ่ะ ยังไงอ่ะเรียบกิ๊บทีนี้ รับรองวิ่งฉิว อ้าว เดี๋ยววันพุธผมจะลอง เอาไป ใส่ล้อแล้วก็วิ่งดูนะครับถ้ามันดีจะบอกต่อ ดีนะคิดว่าคงจะต้องดีแน่นอนนะเพราะว่า ไอ้ตรงที่มันไปขึ้นไปขึ้นเขาลบทิ้งไปแล้วไง เอาเหลือ ดูดิ <laughs> เอ้า คิดถึงนักเด้อสนุกสนานตลกตลก ขอบคุณมาก